สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอแท้แกะของ iPhone นะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone สิบสาม นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านบนนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเป็นหน้าจอนะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะทัชสกรีน ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ แล้วก็สีจอนะคะ นี่นะคะ สีจอ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีเดพิเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปดูวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะ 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 ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจอแท้แกะของ iPhone สิบสาม นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใหม่นะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ